Check, check, check it out.
มาพบกับ Behind the Na ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาน้อง
มามิ
อะไรนะคะ
มามิ
อะไรนะคะ <laughs> มามีจะไปที่ไหน
France
ฝรั่งเศสนะคะ เรากำลังจะไปฝรั่งเศสกันค่ะ วันนี้เราเลยก็จะมาเล่าอะไรกรุบกริบเพราะว่าดีใจมากๆเลยมามีไม่ได้บินมากี่ปีรู้ปะ มามีนะคะไม่ได้บินมานะคะ
จะไม่ได้
ตั้งแต่เจอสถานการณ์โควิดถึงสามปีด้วยกัน
ไม่จริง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 
ไม่บินไปต่างประเทศไง เออต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้บินมาสามปีแล้ว และนี่ก็เป็นทริปแรกของเราในปีนี้เลยนะคะ ที่ในรอบสามปีเราจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของการทำเอกสาร Schengen Visa ที่จะไปฝรั่งเศส และตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ คือเพื่อนๆค่ะที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นเพราะว่ามีก็เราจะไปที่ไหนต่อ ที่ไหนที่ไหน
ญี่ปุ่น
No ที่ไหนคะ
Korea
Korea ค่ะ อันนี้ทริปถัดไปจะไป Korea นะ แต่วันนี้คลิปนี้นะคะ ขอเล่าเรื่องการทำ Schengen Visa ณประเทศฝรั่งเศสนะคะ
France
ฝรั่งเศสนะคะ เล่าก่อนคลิปนี้มีความตั้งใจไว้ว่า เนื่องจากว่าเราทำสินค้านะคะ กับคุณหมอพึ่งในแบรนด์ของดรเอวีชื่อสินค้าไวต้าเอสและก็แหล่งต้นสกัดที่ปลูกของเขาเลยต้นสนที่ราคาแพ
ว้า
งมากแล้วก็มาอยู่ในสารสกัดของไวต้าเอสเนี่ยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เราก็เลยไปบุกโรงงานเลย
France
พร้อมกับเซ็น Exclusive Exclusive
Exclusive
และเราก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปถึงได้รับจดหมายเชิญไปเลยนะคะ ก็เอาจริง plan ทริปนี้เป็นทริปที่แบบคุยกันประมาณเกือบหกเดือนแล้ว และก็รอสถานการณ์ว่าเอ๊ะจะได้ไปไม่ได้ไป แต่เอาว่ามันต้องได้แหละมันต้องได้แหละ สุดท้ายก็ได้ไปนะคะ รวมๆสนนทริปนี้นะคะ ไปประมาณสิบวัน
โอ้ทำไม
เป็นไรล่ะคะ คิดถึงอะสิ
เออ
คิดถึงอะจี
มามีไปซื้อของเล่นกับหนูแล้วมามีก็สัญญาว่ามามีจะซื้อกระเป๋าให้
รู้แล้วรู้แล้วนี่มีการแอบทวงมีการแอบทวงมีการแอบทวงมาปามีจะมาเล่าให้ฟังเรื่องการเตรียมเอกสารการทำวีซ่าเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะไปท่องเที่ยวยุโรปในช่วงนี้นะคะ
แล้วก็เก็บของจากห้องหนู
เออเริ่มต้นนะคะ ต้องเล่าก่อนว่าเกดได้วีซ่ามาเนี่ยต้องแบบลุ้นเลยนะว่าตัวเองแบบไม่ได้ยื่นนานแล้วอะแล้วแบบว่าเอ๊ะมันต้องเตรียมอะไรบ้าง โชคดีที่เรามีเอเจนซี่นะคะ หรือว่าไกด์ทัวร์เนี่ยของเขาอะเขาก็ทำให้เราด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราก็มีโอกาสในการเตรียมเอกสารหรือว่าดูอะไรเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเนาะซึ่งจะเล่าให้ฟังก็คือพาสปอร์ตค่ะ
พา
พาสปอร์ตของเรานะคะ
สำคัญสุดค่ะ ถ้าหาคือกลับไม่ได้
<laughs> ถูกต้องค่ะพาสปอร์ตสำคัญสุด และพาสปอร์ตเนี่ยต้องมีอายุนะคะที่อยู่ในพาสปอร์ตต้องหกเดือนขึ้นไป ก็ถ้าสมมุติว่าใกล้จะหมดแล้วยังไม่ถึงหกเดือนต้องไปทำใหม่นะและเอกสารทั้งเก่าทั้งใหม่ต้องพกติดตัวไปด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญในเรื่องของพาสปอร์ตเตรียมไปเลย ขั้นที่สองนะคะ อันนี้ค่ะ เริ่มจากการขอหลักฐานนะคะ
ฐานอะไรคะ
เอาอยากรู้แล้วหลักฐานอะไร อยากรู้ไหมหลักฐานอะไรคะ
หลักฐาน
ที่หมอมีต้องไปแก้หลายรอบ
ไม่
หลักฐานก็เรื่องของการถ่ายรูปนะคะ พื้นหลังก็จริง
เอา
ตอนแรกถ่ายไปแล้วผิดไง ก็ต้องกลับไปเปลี่ยนไซส์ ก็คือด้านหลังนะคะ ต้องเป็นฉากหลังสีขาว แล้วก็หูก็ควรจะเห็นเต็มๆชัดๆ ขนาดรูปถ่ายนะ สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร อย่าพลาดเหมือนเกตกับพี่ฟิงนะคะ พลาดค่ะ ก็คือยื่นผิด
น่า พลาดเลย
อืม ต้องเสียเงินอีกนะคะ ในการแบบว่าทำเอกสารนะตรงนี้ไปนะคะ ห้ามตกแต่ง ห้ามใส่คอนแทคเลนส์นะคะ และรูปถ่ายเนี่ยไม่ควรจะเกิน หก เดือนนะคะ เพื่อนๆ อย่าเนียนนะ อันนี้ทำมาก่อน เนียนใช้รูปเก่า <laughs> และเขาจับได้นะคะ เขาก็บอกว่าต้องถ่ายรูปใหม่ค่ะคุณเกรซต้องเป็นรูปปัจจุบันห้ามเกิน หก เดือนนะคะ ข้อที่สามค่ะ ก็เป็นเรื่องของใบคำร้องขอวีซ่าเชงเก้นนะคะ ก็กรอกข้อมูลตามจริงไปเลยเลย ซึ่งมันก็จะเป็นใบคำร้องหน้าตาแบบเดี๋ยวขึ้นตามภาพค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของประกันการเดินทางที่ต้องดูเลยนะคะเนี่ยอย่างน้อยนะ สามหมื่น ยูโร หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทเป็นขั้นต่ำนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลก็คือเป็นเชงเก้นหรือว่า Worldwide ก็ได้ ที่สำคัญนะ ดูวันให้ครบนะคะ ดูวันให้ครบนะ ไม่ใช่ว่าไปกี่วัน ไป ห้า วันอย่างเงี้ย แล้วก็เอาคุ้มครองแค่สามวันนี้ไม่ได้ ต้องเอาให้ครอบคลุมเลยนะคะ เท่านั้น
ให้มันเป๊ะอย่างเดียว
ให้มันเป๊ะอย่างเดียว ข้อที่ห้าค่ะ อันนี้เป็นเอกสารทางการเงินทางการบัญชีค่ะ ต้องมียอดเงินขั้นต่ำในบัญชีเนี่ยอย่างน้อยเลยนะ ประมาณ หนึ่งแสน บาทขั้นต่ำนะคะ ควรจะอยู่ในบัญชีของเรา อาจจะอยู่ประมาณสักก่อน หนึ่งถึงสอง วันหรือ ยี่สิบ วันอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ต่อการรับรองหนึ่งคนต่อหนึ่งกรณีนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่จะยื่นไปในนามบริษัทก็อย่าลืมขอหลักฐานแสดงในเรื่องของการทำงานไปด้วย และก็ข้อที่หกนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมก็เช่น บัตรประชาชน เด็กๆคะ เด็กๆคะ อย่าเพิ่งเมาส์
A few moments later.
จะเป็นเอกสารในเรื่องของทะเบียนบ้านชื่อที่อยู่ของเราหรือว่าไปเปลี่ยนนามสกุลหรือเอกสารอะไรก็ตามของเราที่เรามีค่ะแนบไปด้วย ส่วนข้อที่เจ็ดก็เป็นแผนการเดินทางบอกว่าเราอ่ะจะไปที่ไหนพักที่ไหนจะอยู่ที่ไหนมั่งนะคะ ก็บอกเขาได้เลย ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ของเกก็ยังจำไม่ได้เลยนะว่าแผนการเดินทางเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เป็นหนังสือรับรองการทำงานของบริษัทของเราก็ออกในนามบริษัทว่าเราเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าถ้าเราเป็นลูกจ้างพนักงานก็ขอหนังสือรับรองไปด้วยนะคะ ส่วนข้อที่เก้าค่ะ ตอนนี้สำคัญมากในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ควรจะเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างน้อยควรฉีดล่วงหน้าก่อนไป สิบห้า วันขึ้นไปนะคะ และก็มีใบวัคซีนพาสปอร์ต ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเกจะแนบไอ้ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นคลิปออกมาว่าวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยมีขั้นตอนการขอยังไง ซึ่งง่ายมากๆ ก็นี่ก็น่าจะเป็นแผนคร่าวๆของเรื่องเอกสาร ก็น่าจะประมาณ เก้า ข้อโดยสรุปหลักๆประมาณนี้ ก็สามารถยื่นไปเลย และพอยื่นไปปุ๊บก็รอนะคะ ตอนนั้นก็ช่วงลุ้นใจเต้นตุ่ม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 แต่เอาจริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเอกสารที่ไปที่มาเราครบ แล้วก็แสดงในเรื่องของบัญชีทางการเงินโอเคผ่านไปได้สบายโลด ที่เหลือก็ไปดูแลกันข้างหน้านะคะ เนื่องจากที่นู่นเนี่ยเขาแบบ worldwide แล้วในเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็จะต้อง safe แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งเป็นผลตรวจจาก พี ซี อาร์ เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมากสำหรับฝรั่งเศสแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นอย่างไรขั้นตอนอย่างไปการเตรียมเอกสารยังไงบ้าง เดี๋ยวเกรซจะมาเล่าใน อี พี ถัดไปว่าเราเตรียมยายังไง เตรียมเสื้อผ้ายังไง เตรียมของใช้แม้แต่เตรียมกล้องถ่ายรูปยังไง เอาไปใช้ในฝรั่งเศสค่ะ
เตรียมเครื่องสำอาง
ด้วยค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
เตรียมเสื้อผ้า